ถ้าเขาขอให้ช่วยเราก็อธิษฐานช่วยเขาไง ส่วนใหญ่นะ มันก็สำเร็จทุกคนนะพูดถึง
ค่ะหลวงตาคะอย่างนี้ถ้าเรายอมอธิษฐานเพื่อช่วยเขา1 ชั่วโมงที่เราสวดมนต์แล้วเรายกบุญให้เขา แล้วบุญเราล่ะคะหลวงตา
เพิ่มขึ้นเป็นทวี
เอาไม่ได้ให้เขาหมดเลยเหรอคะหลวงตา
มันกลับมาที่เราเพิ่มขึ้นอีกมาก
อ๋อยิ่งให้ยิ่งได้เหรอคะหลวงตา
ถูก
อ๋อหนูก็เข้าใจว่าถ้าเกิดเนี่ยรอบนี้หนูสวดมนต์1 ชั่วโมงหนูให้เขาเนี่ยหนูคงได้สัก20%
ไม่กลับมาที่เรามากกว่าเขาอีก
สาธุค่ะ
เมื่อก่อนท่านก็ให้อยู่เราพูดถึง
อ๋อ
เมื่อก่อนตอนไปฝึกใหม่ๆหลวงพ่อท่านฝึกให้เข้าใจเรื่องพวกนี้ เข้าใจเรื่องคลื่นของกรรมคลื่นของนรกสวรรค์คลื่นของบุญเนี่ย ตั้งแต่ทานยันอุเบกขานั่นแหละ ท่านให้ดูนะพูดถึง
ค่ะ
หลวงพ่อท่านเป็นโพธิสัตว์ที่เต็มนะเวลาท่านพูดมันมีภาพด้วยนะ
มีภาพด้วยเหรอคะหลวงตา
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะ
อ๋อ
ก็ลองคิดดูเลยท่านว่าพระเจ้าองค์สี่องค์นะ ท่านเกิดตามอายุไขนั่นแหละ
อืม
<laughs> ถ้า100 ปีเกิดทีนะยุคนี้ท่าน100 ปีเกิดทีไง ท่านเกิดท่านบอกข้าเกิดมาข้าไม่ได้เคย เกิดมาเสวย บุญเลยท่านบอก เลี้ยงชีพโดยบุญนั่นนะโดยกรรมที่ท่านทำเพิ่มขึ้นทุกวันมันชินท่านบอก มีคนถามว่าเอาแล้วหลวงพ่อไม่ขึ้นไปพักหรอเฮ้ยเขาไม่พักกันหรอก ตรงเนี้ยมันชิน
อืม
หลวงพ่อลงมาไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้สร้างอะไรเลย อยู่กุฏิตั้งแต่อายุ ไปธุดงค์มาก็ไม่ไปไหนเลยไง เขามีคนสงสัยอ่ะว่าหลวงพ่อทำไมไม่สร้างโน่นทำโน่นทำนี่ ท่านบอก ข้าทำได้ยังไง มันเหลือแล้วท่านว่า ไม่ต้องไปทำแล้ว เอาแล้วทำไมไปพักล่ะ ท่านบอกอุ้ย โพธิสัตว์จริงๆนะเขาไม่พักกัน มันชิน อย่างน้อยๆเขาลงมาเนี่ยเองก็มาเจอข้าแล้วต้อง <laughs> ประมาณนี้แหละ
อืม เหมือนท่านมารอลูกหลานเหรอคะหลวงตา
ท่าน มีภาระที่ต้องสืบต่อ ในแนวทางของ โพธิสัตว์นะ
อืม ค่ะ
อาจจะรู้ยากหน่อยนะ อธิบายก็คงไม่เข้าใจหรอกนะ
ค่ะ หลวงตาคะเราจะทราบได้อย่างไรว่า ครูบาอาจารย์ของเราในภพชาติที่แล้วแล้วก็ภพชาติปัจจุบันเนี่ยคือใคร
ความรู้สึกไง สวดมนต์ไปนานๆเข้าความรู้สึกทางโลก มันเริ่มห่าง เริ่มห่างเนี่ย มันจะมีความรู้สองด้านนะ มีโลกมีธรรมด้วย พุทธศาสตร์ไม่ใช่ธรรมดานะพูดถึง เรียนศาสตร์เดียวเนี่ยนะฮะ ท่านว่าอยากรวยก็ได้ฮะ เรียนศาสตร์เดียวเนี่ยเป็นใหญ่ทุกชาตินะ เอาจริงนะเนี่ย
เป็นจักรพรรดิด้วยค่ะ
หลวงตาถึงได้ลาออกไง ลาออกจากงานลาออกเลย
อืม
ลาแล้วก็หนีเลยไง พูดถึง เพราะมันเวลามันมีน้อยไง ไม่ใช่มีมาก ถ้าว่า100 ปี 40,000 วันใช่ไหมวันหนึ่ง24 ชั่วโมง <laughs> ท่านอธิบายชัดๆถ้าเองสวดมนต์ตอนนี้นะใครก็ตามต้องบอกสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญเนี่ยบันทึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยนะ ห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆเนี่ย ใช้อาริบทที่มีอยู่เนี่ยยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำก่อนนอนตื่นนอนอยู่กับพระนี่แหละอยู่เนี่ย อยู่กับพระนี่แหละเพราะพระมีทุกอย่างเนี่ย นานเข้าหลายวันหลายเดือนหลายปีเข้าแก่เข้าเนี่ยมันจะชิน แล้วมันจะชีวิตจะเป็นบวก ชีวิตเป็นบวกนี่แหละ เองจะเข้าใจเลยเองเห็นใครเองอธิษฐานให้เขาได้เลย
อื
เพราะคลื่นมันมาตลอดไงเข้าใจไหม
ม
คลื่นวิญญาณคลื่นมนุษย์ เพียงแต่เห็นท่านว่าเพียงแต่เห็นก็สำเร็จแล้ว
เหรอคะหลวงตา
ใช่ ไม่มีคลื่นไม่ดี คอยตัดรอนเนี่ยก็สำเร็จเลยฮะ ได้
อืม
ดังที่คิดเลย
อืม
เพราะมันคลื่นมันมาตลอดไง มัน ไม่เปลี่ยน เรามีรูปมีนามนะฮะ ใช่ไหมเรามีรูปมีนามมันทำได้ตอนมีชีวิตนะ นี่ไงทำได้สักกี่ปีสักว่า100 ปี 40,000 วันเนี่ยเอา เดี๋ยวเองก็เปลี่ยนร่างพอเปลี่ยนร่างแล้วก็หมดละเองต้องรีบเกิดละถ้าเองปรารถนาใหญ่ก็ต้องเกิดเลยไง ต้องรีบทำ
ค่ะหลวงตา หลวงตาคะเทคนิคทำมีเทคนิคทำสมาธิที่ทำให้จิตนิ่งเร็วที่สุดไหมคะหลวงตา
หลวงตาไม่ได้ฝึกไปเลยไปขนาดนั้นนะเพราะว่า
อ๋อค่ะ
เคยอยู่ที่ถ้ำหลายปีอะ เวลานิ่งเนี่ยมันก็สุขนะ แต่ว่าคลื่นมันไม่ไปไหน คลื่นมันสุขอยู่กับตัวเองนะ
อืมค่ะหลวงตาคะคำว่ากำหนดไปของหลวงตาเรียกว่าเดินจิตได้ไหมคะ
ก็ได้คิดก็คือการเดินนะ
เดินจิตก็คือเอาจิตเดินไปเรื่อยๆเหรอคะหลวงตา
ใช่ เอาก็นึกถึงใครก็ได้
อ๋อนี่คือการเดินใช่ไหมคะหลวงตา
ใช่ นึกถึงสมมติว่าเนี่ยเขาเนี่ย หลวงตาครับช่วยผมหน่อยเนี่ยเราก็นึกถึงเขาไง
ค่ะ
เวลาสวดอะ
อืมคือหมายความว่าถ้านิ่งเนี่ยเราก็ไม่นึกถึงใครเลยเป็นจิต
มันนึกไม่ได้
อื
มันนิ่ง
ม ค่ะนี่คือความแตกต่างกันใช่ไหมคะหลัวง
ม นนิ่งคือเป็นพรหมชั้นละเอียดขึ้นไปแล้ว
อ๋อ
ท่านไม่ให้เลย ท่านให้อยู่ในพรหมที่ไม่รำคาญเนี่ย
ค่ะ อืม ไม่รำคาญ
ไม่รำคาญในรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย คือรำคาญก็ไม่นานนะ คืออารมณ์ของผมชั้นแรกๆอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยเอามาเป็นประโยชน์ได้ท่านบอกถ้าเองนิ่งเนี่ย มันก็มีความสุขตัวเองนะ ทุกคนเคยนิ่งนะเนี่ย เวลาสวดไปนานๆเข้ามันหายไปเลย ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
มันมีความสุขนะฮะ แต่มันติดนะฮะ ถ้าเราย้อนมา ตอนเพลินๆแล้วเรามาทดลอง คือพิสูจน์นะ โดยการอธิษฐานเรื่องราวของเรานี่แหละ ไม่ต้องเอาเรื่องใครหรอก มันก็เป็นอย่างที่เราคิดอะไร
อืมค่ะหลวงตา แล้วก็คำถามของญาติธรรมนะคะน้องเขาถามว่าเวลาที่ปฏิบัติหายใจเข้าออก พุทโธหรือว่าอะไรมันมักจะเกิดความฟุ้งซ่านคิดนู่นคิดนี่เนี่ยค่ะหลวงตาเรา ควรจะแก้ยังไงดีคะ
แน่นอนฮะ คนไม่คิดไม่มีหรอก <laughs> คนที่นิ่งนะหนีแล้วฮะหนีจากสังคมแล้ว <laughs> หนีเข้าป่าไปแล้ว
อืม
ท่านบอกเวลาเองสวดมนต์ใหม่ๆเองก็ต้องคิดอยู่แล้ว ที่เองคิดเนี่ย ถ้าเองคิดไม่ดีเนี่ยเองก็มาคิดในทางที่ดีซะ
อืม
คือดีบวกดีอะประมาณนั้นอะ ไหนๆจะคิดอยู่แล้วไง คิดบอกเอ้ยพรุ่งนี้ไปวัดไป
ค่ะ
ฟังเทศไปให้ทานไปโน่นนี่นั่นจะคิดอยู่แล้ว ค่อยๆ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 ดึงมันมา มันยังไม่ชินเนี่ย
ค่ะหลวงตายังไม่ชินกับการที่แบบ
ถูก
หยุดคิดใช่ไหมคะหลวงตาอืม
ใช่ มันหยุดคิดไม่ได้คนที่หยุดคิดได้คือลม
ค่ะ
มันก็ต้องเบาแล้ว
หยุดคิดไม่ได้นี่มันจะตามมาด้วยโรคประสาทใช่ไหมคะหลวงตา
ถู
โรคในสมัยนี้ใช่ไหมคะหลวงตา
กเลย
มันคือต้นตอของโรคซึมเศร้าใช่ไหมคะ
ความคิดมันพันกัน
อืม
ไปหน้ามาหลังพันไปพันมาก็เลยเบลอเลย
อ๋อค่ะค่ะเพราะว่าโรคสมัยนี้เป็นกันเยอะมากเลยนะคะ
เอาจริงๆเอาเขาไม่เข้าใจเรื่องพุทธศาสตร์ไงพุทธศาสตร์จริงๆเนี่ย
อาการโรคซึมเศร้า
มันเป็นศาสตร์ที่ โหเอาดำรงชีวิตได้
อ๋อที่นี่หนูเก็ตแล้วค่ะหลวงตา
อายุยืนนะแก่ช้านะโรคน้อย
สาธุค่ะหลวงตา เพราะฉะนั้นทุกคนต้องหยุดคิดกันนะคะ
มันหยุดไม่ได้จะให้อยู่กับพระ เนี่ยค่อยคอนะ
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมที่ถ้าอยู่กับพระนานๆเข้าเนี่ยโอ้ พระมีลูกเล่นเยอะนะ พระ มีโลกธรรมนะ
<laughs> ค่ะ
จริงๆเนี่ย
ค่ะหลวงตา
เวลาเรากำบ่อยๆเนี่ยเราจะมีความรู้สึกอะ
อย่างนี้หลวงตาถึงบอกให้พวกหนูมองภาพหลวงปู่ใช่ไหมคะหลวงตา
โอ้โห <laughs> สุดยอดเลยฮะ ท่านมีทุกอย่างฮะ
มองภาพหลวงปู่นะคะหลวงตา
ท่านสั่ง ใช่ท่านสั่งหลวงตาเองอย่าหนีห่างจากข้านะ
อืม
หนีนานไม่ได้หรอกท่านบอก เองปาณาติบาตเยอะ
โอ
ในอ้ดีตเอาเราก็กลัวเราก็ไม่รู้อ่ะ เคยไม่เคยใช่ไหม
ค่ะ
<laughs> ก็อยู่กับท่านน่ะ <laughs> อยู่บ่อยๆ
ค่ะหลวงตา หลวงตาคะแล้วก็ระหว่างรูปหลวงปู่เต็มองค์กับรูปหลวงปู่ที่เห็นใบหน้า ชัด
เหมือนกันนะฮะ
ๆอืม
พระหลวงพ่อสมัยก่อนท่านตอนที่ท่านเลิกแจกเนี่ยบางคนเขาหักครึ่ง
ค่ะ
ห้อยคนละครึ่ง
ห้อยพระหลวงปู่คนละครึ่งเหรอคะหลวงตา
ใช่
แล้วพระที่หักครึ่งยังจะมีอานิสงส์ไหมคะ
เต็มฮะ เต็มทั้งสององค์นั่นแหละ
โอ้การ
เอาสื่อยังอยู่ไง
ค่ะ โอ้
<laughs> รูปยังอยู่อ่ะนามธรรมก็อยู่ไง แยกออกด้วย
อืมเพิ่มเป็นทวีคูณ
ใช่
แล้วคนที่หักจะบาปไหมคะหลวงตา
บาปได้ยังไงเขาแบ่งกันนะ เพราะมันไม่มีไง
ได้แต่บุญนะคะ
เอาจริงๆเรื่องจริงนะเนี่ย มันก็เหมือนกันเนี่ย
อืมเจ้าค่ะหลวงตา การชำระหนี้สงฆ์อะค่ะหลวงตานอกจากการทำบุญด้วยเงินแล้วการสวดมนต์และการหล่อพระก็ถือว่าเป็นการชำระหนี้สงฆ์ไหมคะหลวงตา
ใช่
แล้วอานิสงส์แตกต่างกันไหมคะหลวงตาในการชำระหนี้สงฆ์
การสวดมนต์กับการให้ทานนะต่างกันนะ ความสว่างต่างกันเยอะนะ
อืม
สวดมนต์มันเป็นบารมี10นะ
หลวง
บารมี20กับ30นู่นนะ
ค่ะ
แต่ทานคือมันมีอย่างเดียวไง
หลวงตาลองเปรียบเทียบขนาดแสงของทานกับการสวดมนต์ได้ไหมคะ
โอ้ โหยากนะเพราะ แสงของการสวดมนต์เวลามันเพลินจริงๆนะมันเป็น สัพพะรังสีนะมันมีทุกสีเลย
ทุกสีเลยเหรอคะหลวงตา
ใช่
อย่างนี้หนูก็มี7สีได้ใช่ไหมคะ
ทำไมจะมีได้ไม่ได้เวลาเราสวดเพลินๆนะ
หรอคะหลวงตา
แต่เราเลิกสวดมันก็ไปแล้วล่ะ อ้าวก็ถูกแล้ว
<laughs>
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ค่ะหลวงตา
เวลาสวดก็มาไง
อืม
<laughs> เวลาไม่สวดก็ไปแล้ว <laughs> ที่เราอะไรมาล่ะ คลื่นนั้นก็มาที่เราอยู่แล้วไงมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วครับ ถ้าเรานึกถึงทุกข์บ่อยๆ <laughs> เราก็ทุกข์กันแหละ
อืม
มันก็กินธาตุเรา เราก็อายุสั้นนั่นแหละใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
คนฝึกกรรมฐานน่ะ ถ้าเรานิ่งบ่อยๆเนี่ยนะ โอ้ รีดนะ นิ่งเนี่ย สวดเราเพลินเพลินแล้วนิ่ง นิ่งนิ่งไปเรื่อยๆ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 เนี่ยกำหนดเวลาในการนิ่งนะแต่มันมีประโยชน์กับตัวเองแค่นั้นเอง
อ๋อค่ะ
ก็หลวงตาอ๋อยไง มีฤทธิ์ หลวงตาอ๋อยเนี่ย
อ๋อถ้านิ่งเราจะได้ฤทธิ์ใช่ไหมคะหลวงตา
อ้าวก็ ฝึกต่อไปอีกก็ได้ฤทธิ์ไง
อืมเจ้าค่ะ
ก็ควบคุมมันได้ไง
หลวงตาแล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะได้เจโตค่ะ <laughs> บอกเคล็ดลับหนูหน่อย
เจโตเนี่ยมันไม่ยากหรอก เพลินๆก็เป็นนะได้แล้วฮะ
มองภาพพระสงฆ์มองภาพหลวงปู่เป็นได้ไหมคะ
จับหลวงพ่อนี่ได้แล้วพ่อท่านมีทุกอย่างไง
เจโตก็ได้ใช่ไหมคะ
ได้ฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะทดลองทำค่ะหลวงตา
ได้ทุกอย่างฮะ อย่างนี้ห่างจากท่านแล้วก็เอาแบบทางลัดเลยนะฮะ
ค่ะ
แต่ถ้าฝึกเองต้องฝึกให้มันนิ่ง
ค่ะ
นิ่งไปเรื่อยๆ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 แต่มันมีประโยชน์อะไรมันมีประโยชน์ตัวเองนะฮะ
ค่ะ
โน้นแหละบางทีมัน วันนี้จะนิ่งสัก ครึ่งวันมันก็นิ่งไปครึ่งวันแล้วนะ นิ่ง5 นาทีกับ5 นาทีคือควบคุมมันได้ไง คือการฝึกสมถะคือการฝึกสมาธิเนี่ย มันเริ่มต้นในการฝึกนะจะเป็นภาวนาสวดมนต์อะไรก็ตามอ่ะ ฝึกใหม่ๆมันคิดอยู่แล้ว ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ถ้าไม่หยุดมันก็ ความคิดน้อยลงน้อยลงเพราะอะไรเพราะเพลิน ใช่ไหมล่ะ
ใช่ค่ะ
เหมือนร้องเพลงทางโลกทำไมเข้าใจความรู้สึกในเพลงเลย แต่ถ้าสวดมนต์ทำไมเราไม่เข้าไม่ถึงอ่ะ เพราะมันไม่ชินเนี่ย มันมีน้อยถ้าเราตั้งใจสวดจริงๆจริงๆมันเพลินไปเรื่อยๆเนี่ย มันนิ่งแน่นอนนะ ใช่ไหมล่ะ ถ้ามันนิ่งไปเรื่อยๆมันก็กำหนดไปเรื่อยนิ่งไปนิ่ง5 นาที10 นาทีวัน2 วัน3 วัน นั่นเริ่มบังคับ มันได้ละ บังคับ นั่นคือวิทย์และในอนาคตแต่หลวงตาไม่ได้เลยไปนะ ไม่ได้เลย เพราะเอาความเพลินเนี่ย มาพิจารณาว่าเราจะสร้างบารมียังไง ใช่ไหมล่ะ มันก็จะคิดออก เพราะในคลื่นของพุทธมนต์มันมีทั้งโลกและธรรมไง แล้วก็มาเป็นประโยชน์ไง เลยไม่ได้เข้าไปเลย ถ้าเข้าไปป่าเนี้ยคงอยู่ป่าหิมพานต์นู่นแล้วล่ะคงไม่ออกมาแล้วล่ะ <laughs> แล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไร มีประโยชน์นะตัวเองอะใช่ ซึ่งวันเวลานะมันไม่แน่นอนเนาะ มันอยู่ที่ความขยันหรือขี้เกียจ ถ้ามันเพลินนะ มันไม่หยุดนะ
ค่ะหลวงตาหลวงตาเจ้าค่ะ มีเด็กเคยกระซิบบอกหนูว่าเคยเห็นหลวงปู่ลุกออกมาจากหลวงตาค่ะ คืออะไรคะหลวงตา
ได้นะ
เด็กกระซิบบอก
เรื่องนี้นะ มีมาแต่สมัยหลวงตาอยู่กับท่านแล้ว หลวงตาท่านหนีมานี่นะ
ค่ะ
ท่านบอกจิตเองอยู่ที่ไหนนะพลังงานก็อยู่ที่เองนั่นแหละ อ้าวเราจะไปไหนเราก็อยู่กับหลวงพ่อดิลองดูดิ
อืม
ยืนเดินนั่งนอนกินข้าวอาบน้ำสวดมนต์เราก็นึกถึงท่านตลอดไง เองนึกถึงข้าตลอดข้าก็อยู่กับเองตลอดแหละใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เองก็เป็นเนื้อเดียวกับข้าละ เองเข้าใจไหมคนโบราณที่เขาฝึกอาคมอ่ะ จิตกับอาคมมันเป็นเนื้อเดียวกันนะ ใช่ไหมมันจะใช้ได้คนในยุคนี้มันไม่เข้าใจไง เอาแบบเร็วๆ <laughs> มันไม่มีท่านบอก เองค่อยๆทำไปค่อยนึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วระหว่างที่เองนึกเนี่ย เองนึกถึงข้าเนี่ยเดี๋ยวมันจะมี option พิเศษ เดี๋ยวคนอาจจะเห็นข้าอยู่ที่เอง
อืม สาธุค่ะหลวงตาอันนี้ confirm เลยค่ะ
มันตั้งแต่หลวงตาอยู่กับท่านแล้วเวลาหลวงตาไปไหนเนี่ย จะนึกถึงท่านตลอดไง ท่านบอกเวลาเองไปไหนมาไหนเองอย่าลืมข้านะ มันจะโล่งไปเลยอ่ะ ไปที่ไหนเขาจะบอกอุ๊ย เราเนี่ยมีพระ ดูแลนะเนี่ยเขารู้ได้ยังไงล่ะ เราก็ <laughs> ยิ้มยิ้มนะ โอ้โห ตามที่ท่านพูดจริงๆเลย หลวงตาอยู่ที่ถ้ำเนี่ยทุกองค์อ่ะพระธุดงค์ผ่านไปผ่านมาเนี่ย เขาก็จะเห็นหลวงพ่ออยู่กับหลวงตา เขาไม่รู้ว่าเป็นใครหรอกแต่มีพระแก่ๆอยู่องค์หนึ่ง
อืม
สอนหลวงตาอยู่เลยเขาบอกเอาไม่สอนได้ไงนึกถึงท่านอยู่อ่ะ
อืมค่ะ อย่างนี้เวลาเราไปไหนเราเอาหลวงปู่ขึ้นหน้ารถได้ไหมคะหลวงตา
ไปขึ้นหน้ารถทำไมอยู่ที่เราไม่ดีเหรอ
อ๋อค่ะ
ก็อยู่ที่เราไง ก็หลวงปู่อยู่กับหนูนะอย่าไปไหนนะอะไรประมาณนี้มีปัญหาอะไร
อ๋อบอกท่านได้ใช่ไหมคะ
หลวงปู่เคลียร์เลย
อืมตำรวจทางหลวง
อ้าวตอนที่หลวงตาธุดงค์ก็อย่างนั้นแหละ เดินไปบอก หลวงปู่มีอะไรหลวงพ่อมีอะไรเคลียร์ก่อนนะ <laughs> ผมไม่มีกำลังถึงขนาดนั้น <laughs> ทำไมอ่ะ
หนูชอบเอาหลวงปู่นั่งเบาะข้างๆอะแล้วรัดเข็มขัดให้ท่าน
โอ้โหมันอยู่ที่เราดีที่สุดละ
อืม ค่ะหลวงตาหลวงตาครับมีคำถามหนึ่งเกี่ยวกับการนั่งสมาธิวันนี้คำถามเกี่ยวกับสมาธิเยอะเลยแสดงว่าที่นี่เป็นผู้มีสมาธิกันนะคะ ระหว่างที่นั่งสมาธิอะค่ะหลวงตารู้สึกว่ามันมีน้ำมีอะไรเคลื่อนออกจากหูค่ะ
มันเป็นเศษของกรรม ที่ออกมา อย่าลืมมาเวลาเราสวดจักรพรรดิหรือสวดบทไหนก็ตามเนี่ย เราเอาพลังงานของไตรสรณคมมาที่จิตไปที่ธาตุ มันเป็นปรับธาตุนั่นน่ะ ปรับเศษของกรรมเล็กๆน้อยๆน่ะมันจะมีอาการสารพัดอาการนั่นแหละ แต่คนไม่เข้าใจเอง
ก็ถือว่าใช้แล้วใช่ไหมคะหลวงตา
ก็ดีแล้วนะ
อย่างหนูเวลานั่งสวดมนต์หนูจะมีอาการชาที่ขาค่ะหลวงตา
ชาที่ขา มีปัญหาเรื่องขานะ ต้องดูแลขาให้ดีนะ ในอนาคตมันจะเป็นปัญหาเรื่องขาไง
คือทุกคนจะมีแตกต่างกันใช่ไหมคะหลวงตาเศษกรรม
มีไม่เหมือนกัน กรรมไม่เหมือนกัน
ค่ะหลวงตา หลวงตาเจ้าขาสวดมนต์มาสักระยะหนึ่งแล้วรู้สึกมีความสุขอยากช่วยเหลือคนอื่นบ้าง แต่ก็ไม่กล้าช่วยเพราะไม่รู้ว่าจะไปช่วยเขาได้จริงหรือเปล่า ทีนี้คำถามก็คือว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราอะอยู่ในขั้นตอนที่เราจะช่วยคนอื่นได้แล้วเจ้าค่ะ
มีความรู้สึกอะ เวลานึกถึงพระเวลาสวดมีความรู้สึกแล้วก็แผ่แล้วอะ แล้วก็กำหนดทิศทางในการเดินจิตแล้ว
ค่ะ
เดินสร้างเครือข่าย เดินสร้างความผูกพัน ความดีฝากความดีไว้กับมนุษย์สัตว์วิญญาณ ช่วยเหลือกันในอนาคต เองทำคนเดียวไม่ได้หรอกต้องบอก มนุษย์เกิดคนเดียวไม่ได้ <laughs> ท่านบอกว่า สวดไปเถอะท่านบอกเนี่ยสวดมนต์แผ่เมตตาเนี่ย บันทึกบุญนี่แหละ หลายๆปีเขาเราจะรู้ว่า มีกำลังเนี่ยรู้ฮะ บางคนน่ะ ไม่เกิดก็ได้ท่านบอก
ค่ะ
กำลังบุญมันมี ทุกครั้งที่สวดนะฮะ โดยเฉพาะสวดมนต์ภาวนาเนี่ยมันเป็นไตรสรณาคม มันเป็นบารมี10 20หรือ30นะฮะ
ค่ะ
มันอยู่ในโลกนะมันสามารถจะเอานำมาที่เราสามารถจะตัดภพชาติได้สมมติ มันจะรู้ จิตมันเป็นตัวรู้ รู้ว่าเราถึงไหนเราไม่ไปถามใครหรอกสมมติทำไปเถอะ
ค่ะ
เดี๋ยวมันรู้เองอะ รู้ขี้เกียจไม่ขี้เกียจก็รู้ใช่ไหมรู้
รู้ค่ะ
<laughs> รู้ฮะ
เกี่ยวกับรูปลักษณ์ไหมคะหลวงตาว่าเป็นชีเป็นพราหมณ์
มันไม่เกี่ยวกับรูปลักษณ์
หรือว่าเป็นฆราวาสทำงาน
มันไม่เกี่ยวฮะท่านบอก เองมีชีวิตเป็นมนุษย์เนี่ยเองจะเป็นนักบวชหรือเป็นฆราวาสเองก็ตายอยู่แล้วไง เห็นว่าใจเกิดแต่เองไม่ฝึกไม่ได้ท่านบอก จริงๆหลวงตาไม่ได้ จะบวชด้วยซ้ำนะพูดถึงอะ แต่มีภาระ
ค่ะ
คือมี การอธิษฐานในอดีตเนี่ย จะเลยต้อง หนีมา
ค่ะอะไรทำให้หลวงตาสามารถระลึกได้คะว่าเคยอธิษฐานสิ่งใดไว้
ความรู้สึกไง
อืม
มันเป็นความรู้สึก เหมือนเราเดินไปไหนมีความรู้สึกคนเดินข้างหลังหน้าข้างหน้ามั่งใช่ไหมล่ะเคยไหมเคย
เคยค่ะ
นั่งมีความรู้สึกนะแต่เรารู้ว่าคืออะไร คือวิญญาณหรือเทวดาหรือพรหม นะความรู้สึกตรงนั้นนะมันจะเพิ่มไปเรื่อยๆไง เข้าใจไหม ให้จิตมันเป็นกลมๆไง มันก็สามารถจะ รับคลื่นได้รอบทิศทางไง เรามองข้างหลังไม่เห็นก็จริงนะเรามีความรู้สึกอยู่ข้างหลังคืออะไร
อืม
<laughs> ใช่ไหมล่ะ สัตว์เดินมาเรายังรู้เลย ผีเป็นสัตว์เดินมาเรายังรู้เลย ไอ้นี่มัน ยังไม่ไปเกิดเนี่ยหมาตัวเนี้ยประมาณมันเดินตามเราประมาณเนี้ย หรือเป็นหมาจริงๆก็ได้ มันเป็นความรู้สึก
ค่ะหลวงตา หลวงตาคะจิตก่อนตายที่ต้องดิ้นทุรนทุราย นี่มัน
มันได้ฝึกไง ธาตุมันบีบ
อ๋อ
ธาตุมันบีบ สมัยที่ฝึกท่านก็ให้ไปดูนะ โรงพยาบาล ห้องดับจิตอะไรประมาณเนี้ย มันเข้าเข้าออกนะในร่างเขาอะ เข้าไปบังคับไม่ได้ก็ต้องออกไง
ค่ะ
เข้าเข้าออกโอ้โหวันไม่รู้กี่รอบ ไม่รู้ <laughs> จนเขาไปเผานั่นแหละ เดี๋ยวจะไปไหนไปโรงพยาบาลมั่งไปวัดมั่ง บางทีบ้านก็เข้าไม่ได้ด้วย เขา โบราณเขาเอาสายสิญจน์มา
อืม
สมัยนี้คงไม่ใช่
บ้านตัวเองก็เข้าไม่ได้เหรอคะหลวงตา
<laughs> ไม่ได้ฮะ มันแปลกกับสายสิญจน์เนี่ยเข้าวิญญาณเข้าไม่ได้นะพูดถึงพวกสัมภเวสีเปรตอสุรกายพวกนี้นะ
ค่ะ
แล้วก็บ้านไหนเขา มีของดีหมายถึงมีพระมีอะไรเนี่ย ไม่เข้านะฮะ เพราะมนุษย์บางคนไม่ได้ฝึกไว้นะ อย่าลืมว่าการออกจากร่างไม่ใช่ออกง่ายๆท่านบอก ใช่ไหมล่ะ ที่พระพุทธเจ้าท่านสอนเรื่องทุกข์ไง ทุกข์จริงๆคือทุกข์ออกจากร่างนี่แหละ <laughs> ใช่ไหม มันทนไม่ได้ไง ทุกข์คือสิ่งที่ทนไม่ได้ไง มันต้องออกไง ทีนี้เราออกเนี่ยออกไปไหนอะ ไม่รู้ไม่ฝึก ที่เราฝึกเนี่ยเราก็จะรู้แล้วเอ้ย มันบังคับเราไม่ได้แล้ว รู้แล้วมันจะไปเราจะอยู่ทำไมล่ะ เกิดหรือไม่เกิดอยู่ที่เราแล้ว หรือเกิดเลยก็ได้ หรือไปผมไปเทมเวดาก็ได้คือฝึกทุกวันไง คือไม่ได้ต้องเสียเงินอะไรไง นอนสวดก็ได้นั่งสวดก็ได้มันก็แก่ลงทุกวันไง ถ้าไม่ฝึกแก่เราจะฝึกไหม ที่เห็นชาวบ้านนะไม่ฝึกนะ เพราะมันไม่ชินนะ มันก็ไป คุยกันความหลังนั่นแหละ
อืม
ใช่ไหมล่ะ <coughs> สมัยหลวงตาออก จากถ้ำใหม่ๆเนี่ยไปตามโซนต่างๆ ของประเทศไทยนะพูดถึงไปแผ่ไปอะไรพวกเนี้ย ดึกๆเนี่ยหลวงตาจะเปิด วิทยุในรถนะ คนแก่ส่วนใหญ่เลยนะปะเสียนเนี่ยไม่ไปไหนแล้วฟังเพลงเก่าๆนั่นแหละ
อืม
เอาเรื่องจริงเลยเนี่ย น่าสงสารพูดถึงนะ <laughs> ถ้าเราฝึกไว้ซะตอนนี้นะ ตอนแก่มาเนี่ย โห เป็นผู้มีประโยชน์มากเลยฮะ ยังไงยังไง ให้มันแก่อย่าเพิ่งตาย เอาชะลอความแก่ไง
ค่ะหลวงตาหลวงตาคะแล้วถ้าสมมุติว่า เราไปสถานที่อโคจรเช่นไปเที่ยวผับแล้วก็ดื่มเหล้าไปด้วยเต้นไปด้วยอย่างเมามันกำลังเมามันเลยค่ะ แต่นึกขึ้นมาได้ว่าอ้าว หลวงตาบอกให้สวดมนต์อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> อย่างนี้เราเมาไปด้วยเราสวดมนต์ไปด้วยเรา
มันไม่อยู่หรอก
ได้ไหมคะหลวงตา
มันไม่อยู่หรอกฮะ
มันสามารถช่วยเราได้ไหมคะ
มันออกมาแล้ว ช่วยได้อยู่แต่มันไม่อยู่หรอกฮะ มันออกมาแล้วฮะ
ออกมาคือเดินออกมาแล้ว
ใช่มันไม่อยู่
อ๋อ เจ้าค่ะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ออกล่ะคะหลวงตา
มันยังไม่ชินฮะ
เต้นต่อ
ไม่ใช่มันยังไม่ชินเรื่องของการสวดมนต์
อ๋อ
เรื่องของฐาน จิตยังไม่มีฐานมาก เพิ่งจะเริ่ม พอนานๆเข้าเนี่ยก็ไม่ไปหรอกครั้งนั้น ไม่มีประโยชน์
อืม
ไม่มีประโยชน์เพราะลมหายใจครั้งนึงก็มีประโยชน์แล้วฮะ มันไปทำลายตัวเองไง เขาไม่ทำกัน พูดถึง
ที่ว่าชาวโลกบอกว่าไปสร้างไป enjoy ไปแก้เครียดค่ะหลวงตาแก้เครียด
คนจะแก้เครียดได้ก็คือคนที่ เบาสบายนะ อารมณ์ของคงเครียดไม่มีแล้ว คนที่มีบุญก็คือคนที่คิดถึงบุญ อารมณ์ไม่ดีมันจะไม่รับฮะ เนี่ยเราสวดมนต์ไปเรื่อยๆเนี่ย แค่เดินไปเนี่ย มีความรู้สึกแล้วเนี่ยวงเนี้ยไม่น่าไปก็หลีกแล้ว ตาเห็นเนี่ยมีความรู้สึกแล้ว ความรู้สึกตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียงนะฮะ กินอะไรมันก็ไม่กินนะ เวลามีความรู้สึกว่านี่มีพิษไม่มีความรู้สึกไม่กินจะไม่กินนะ
ใช้ความรู้สึก
ใช่
เป็นตัวบอก
ใช่
เจ้าค่ะหลวงตา
ก็บอกว่ามีประโยชน์ไง เรากินไปอาจจะเป็นพิษก็ได้ เป็นพิษเราก็ลำบากแล้วเนาะต้องไปกินยาต้องไปฉีดยาต้องโอ้ยหลายอย่าง ท่านว่าแค่สวดมนต์เนี่ย แค่สวดมนต์เนี่ยนะใหม่ๆเนี่ยเองปวดหัวปวดท้องมันก็ไม่ปวด 100% หรอกท่านบอก จริงนะ คนสวดมนต์กับคนไม่สวดมนต์นะคนภาวนาก็ไม่ภาวนาเวลาปวดท้องปวดหัวนี่ต่างกันนะ คนธรรมดาไม่ได้ทำเนี่ยมันต้องกินยาแล้วล่ะ แต่คนสวดมนต์ภาวนาเนี่ยมันไม่กินยาแล้ว มันกินน้ำแล้วก็นอน สวด
เจ้าค่ะ
ตื่นก็หายแล้ว ต่างกันนะ เราต้องคิดว่าเวลาสวดมนต์เนี่ย จิตเราอยู่กับพุทธมนต์ถึงไม่มากก็จริงอ่ะ แต่จิตเราก็ควบคุมธาตุอยู่เนี่ย มันไม่ทุกข์ 100% แล้วมันไม่เจ็บ 100% หรอกฮะ อย่างน้อยๆก็ สวดมั่งไม่สวดมั่งก็กับ80เอ้า <laughs> ใช่ไหมล่ะ มันไม่เจ็บ 100% ไง
ค่ะ หลวงตาคะแล้วลูกอมหลวงของหลวงตากับลูกอมของหลวงปู่นี่ แตกต่างกันไหมคะ
มันก็เหมือนกันนะพูดถึง เพราะเวลาเราอธิษฐานอะไรเนี่ยเราก็อธิษฐานบารมีท่านอยู่แล้ว ท่านบอกว่าเวลาเองอธิษฐานอะไรก็ตามเองก็ตั้งพระพุทธเจ้าองค์ปฐมแล้วล่ะ ถึงท่านจะ รวมมาแล้วเองก็ต้องนึกท่านว่า ไล่มันตั้งแต่องค์ปฐมมาองค์ปัจจุบันและองค์ข้างหน้าบารมีรวมท่านด้วย บารมีรวม ของโพธิสัตว์ ซึ่งจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอีก รวมมาที่เรา ส่วนบารมีเรามันก็เข้าไปด้วยแล้วเพราะเราเป็นเหตุเนี่ยอย่างเราสร้างหลวงปู่เนี่ยนะ คนที่มาสร้างในบารมีก็อยู่ที่นั่นด้วยเทวดาก็ มาใช้รูปนามเราเนี่ยฝากบุญไว้ด้วย
ค่ะ
มันไม่ใช่เราคนเดียวนะพูดถึง เทวดาเขาฝากรูปนามของเรา ไปที่พระ ที่เราสร้าง ใช่ไหมแล้ว ลองคิดดูปู่ย่าตาทวด ของคนที่มาสร้างเนี่ย นี่ถ้าเข้าใจจริงๆนะ อันนี้สงเยอะนะพูดถึง